เรามาจากร้อยพ่อพันแม่เรามาจากต่างที่กันตอนนี้เรามารวมตัวกันเป็นเด็กคริสเตียนวันนี้เราไปขยี้มันสิวะ
อ่า นี่ อ่า อ่า อ่า
เนี่ยมันได้ดีได้ดีทุกวันเนี่ยหลายๆคนน่ะ
ผ่านพี่ทั้งนั้นเลยนะ
มันก็ผ่านหรือไม่เราบางทีเราเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจก่อนจะเข้าโรงเรียนเราหรือเข้าคริสเตียนบางทีอ๋อพี่ป๋องแม่งเคยอยู่เว้ย
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยเราอยากจะเจริญตามเขาเว้ย
อ่า
ไอ้ซอก็เหมือนกัน
อ่าอ่า
เนอะ
ผมว่าหลายคนฟังแล้วอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่ผมว่ามันมีความจริงอยู่เกือบ100%เลยนะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่ได้แบบผ่านมือเขาแบบโดยตรงแต่การได้เห็นเขาได้ใกล้ชิดจากเขาผมว่าก็เห็นเขาเป็นไอดอลหมดแหละ
ใช่ เป็นเหมือนแม่เหล็กอ่ะ
วันนั้นพี่ลิงมนตรีเพิ่งเอารูป
อืม
ครับ
นักเรียนม.6 รุ่นพี่อะลง
ครับใช่
แล้วก็มีรูปพี่ป๋องด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จตุรมิตร
อืม
เนี่ยจะมาแล้วเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยจตุรมิตรเนี่ย
อ่า
เนี่ยผมก็ต้องไปเนี่ย
เอาเหรอ
ไปให้โอวาท
ให้โอวาทเด็กๆตอนบูมตอนให้แบบเฮ้ยกรีดเลือดออกมาเนี่ยมึงดูนี่นี่ดูนี่นี่นี่ตรงนี้ตาสโมสรมันเกือบหัวใจของเรานี่
ตอนบูมตอนอะไรอย่างนี้นะ อืม อ่า
เราต้องลงไปแล้วก็สู้เพื่อโรงเรียนของเรา
อืม
สู้นะเว้ย
อืม
เรามาจากร้อยพ่อพันแม่เรามาจากต่างที่กันตอนนี้เรามารวมตัวกันเป็นเด็กคริสเตียนวันนี้เราไปขยี้มันสิวะ
อ่า นี่ อ่า อ่า อ่า
แรงเยอะชิบหาย
อ่า
เถิมเถิม
เออ
นี่อัดมาสองเทปแล้วเนี่ยคนอัดมาสองเทปแล้ว
ให้หายใจก่อนให้หายใจก่อน
ก็ไม่แปลกใจแล้วเขาอยู่วงการนี้ได้นะ